โอเค สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ห่างหายกันไปนานแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ ช่วงนี้เรียน เพิ่งเริ่มเรียนก็เลยยุ่งๆอะ วันนี้เราจะมารีวิวของใหม่ เป็นโลชั่นน้ำหอม madame fin มีสองตัว คืออันนี้กับอันนี้ นี่ มันเขียนว่า madame fin เหมือนกันเว้ย แต่ว่าแพ็กเกจอะคนละอย่าง เป็นโลชั่นน้ำหอมเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่า คือร้านที่ซื้อมาก็เขียนว่าของแท้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแบบเขาเรียกอะไร เป็นคนละ segment ผลิตภัณฑ์ที่ขายคนละ segment หรือว่าอะไรก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าอันเนี้ยผลิตจากพิษณุโลกและพิษณุโลก ส่วนอันนี้เขียนว่าผลิตจะจะจำหน่ายจากจังหวัดนครปฐมเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย อันไหนมัน มันแท้ไม่แท้หรือยังไงเอาเป็นว่าเรามาพูดกันถึงคุณภาพกันดีกว่า พูดถึงความประทับใจระหว่างสองคู่นี้นะ ระหว่างคู่นี้กับคู่นี้ ให้ทายว่าคุณภาพเราประทับใจไหนมากกว่ากัน โอเค ประทับใจอันนี้มากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อตอนเย็นอะเราทาอันนี้ไว้ที่แขนตรงนี้ แล้วก็แบบทาทิ้งไว้ หลังจากทาทิ้งไว้ก็รู้สึกว่ากลิ่นอะมันติดได้นานอยู่นะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่แบบเวลาดมดูอะก็จะได้กลิ่น แล้วก็เสร็จแล้วไปออกกำลังกายก็คือเหงื่อออกเต็มเลย แล้วก็ลองถูๆๆๆแล้วก็ดมก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันยังอยู่อะแล้วก็แบบผสมกับเหงื่อแล้วก็ไม่ได้ออกมาเป็นกลิ่นบูดอะไร ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย ใช้ในชีวิตประจำวันก็เขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็นขี้ไคล ไม่ได้ลอกออกมาเป็นขี้ไคลเหมือนโลชั่นปกติทั่วไป เป็นเหมือนแบบน้ำหอมติดตัวอยู่เหมือนกัน โดยรวมรู้สึกว่าอันเนี้ยใช้แล้วก็รู้สึกดีนะ อืมสำหรับโลชั่นน้ำหอม ต่อมาแพ็กเกจนี้ อันนี้ก็เหมือนเขาเรียกอะไร พอเปิดมาดมอะรู้สึกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สีม่วงเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ ที่มีกลิ่น fruity fruity เปรี้ยวๆอะเพื่อนๆ ด้วยตัวเนื้อมันก็จะเป็นเหมือนโลชั่นที่ไม่ได้มีเนื้อหนาอะไรมาก แล้วก็เวลาโดนน้ำอะมันไม่ลื่น เขาเรียกอะไร เวลาถูไปแล้วก็แห้งไว ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นโลชั่นเนื้อหนา แล้วก็เวลาถูๆอย่างเงี้ย ไม่ออกมาเป็นขุย แสดงว่ามันไม่ค่อยมันมีส่วนของน้ำมันน้อยเนาะเราคิดว่าแล้วก็เวลาเอาน้ำอะมาทาทาทาเวลาทาหลังอาบน้ำอะจะไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่น จะรู้สึกว่าแบบแห้งเร็วแล้วก็ไม่ลื่นอะอืมความรู้สึกก็โอเคกลิ่นจะออก fruity fruity อะแล้วก็ผสมลาเวนเดอร์อันนี้สีม่วง ถ้าเป็นสีเขียว สีเขียวจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งคล้ายๆคล้ายๆกลิ่นขนมหวานอะบอกไม่ถูกกลิ่น ต่อมานะเพื่อนๆก็จะเป็นเซตนี้ แพ็กเกจก็มีความฮาลูขึ้นมากว่าอันนี้ แต่ว่าราคาพอๆกันนะบอกเลยสองอันเนี้ยก็ย้ำอีกทีนะว่าไม่แน่ใจว่ามันคือ madame fin เจ้าเดียวกันผลิตหรือเปล่า แล้วก็มันคือ madame fin ของแท้แน่นอนไหมหรืออะไรยังไง เพราะว่าอันนี้ก็คือพยายามหาดูจากร้านที่เขียนว่าขายของแท้ แต่คือเรื่องจริงก็คือไม่รู้หรอกว่ามันแท้ไม่แท้ แต่ก็พูดถึงคุณภาพของสินค้าหน้าตานี้เนาะ แล้วก็ซื้อมาก็รู้สึกว่าเออมันไม่แย่นะมันดีนะ โดยเฉพาะอีสองอันนี้ จะบอกว่าก็คือสองอันเนี้ยแตกต่างกันตรงที่กลิ่นเนาะ แล้วก็คิดว่าส่วนประกอบของสองตัวเนี้ยมัน ตัวนี้จะเขียนส่วนประกอบละเอียดกว่า ตัวนี้จะไม่ได้เขียนส่วนประกอบละเอียดเท่าไหร่ อันนี้บอกแค่เป็น organic aloe vera โซเดียม hyaluronate แล้วก็วิตามินซีกับวิตามินอี ส่วนอันนี้มันจะเขียนส่วนประกอบที่เป็นสูตรเคมีด้วย มีแบบมีน้ำ มีกลีเซอรีน มีต่างๆ นานารวมถึงน้ำหอม arbutin เก้าร้อยเก้า อืม อ่ะสำหรับตัวนี้เราก็จะบอกว่าเวลาโดนน้ำมันไม่ลื่นเหมือนกัน ดังนั้นเวลารู้สึกว่าทาผิวอะทาได้ตลอดเลยเว้ย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันมันมันแห้งไว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนา มันสร้างขี้ไคล แค่แบบถูๆๆๆๆอย่างเงี้ย จริงๆแล้วบางโลชั่นอะมันจะมีเหมือนแบบขี้ไคลออกมาเลยใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยไม่มี ก็คือทาไปแล้วมันเหมือนมีองค์ประกอบของน้ำเก้ามากกว่าพวกโลชั่นอะมันเป็นโลชั่นเนื้อเบา อันเนี้ยเป็นส่วนที่เราชอบมาก แล้วก็ความแตกต่างคือไอ้สองตัวเนี้ยกลิ่นน้ำหอมมีมากกว่าแรงกว่าอีกสองตัวหนึ่งสำหรับตัวกลิ่นต่างกันยังไง ตัวนี้สีเขียวอะเนี่ย เนื้อก็เป็นสีขาวคล้ายๆ เนื้อคล้ายๆโลชั่น แต่ว่าโดนน้ำแล้วไม่ลื่นอย่างที่บอก โอเคอะทาเรื่อยๆได้ทั้งวันไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะหรือแบบอะไรมาก คือทาเรื่อยๆได้ทั้งวันเลยเว้ยแล้วอันนี้ก็คือผสมกลิ่นเหงื่อ ก็ไม่บูด เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆอยู่ อยู่ได้นาน กลิ่นติดตัว ทับใจ อันนี้คิดว่ากลิ่นมีส่วนผสมของน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ เป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นดอกไม้อะบอกไม่ถูก มีความกลิ่นเปรี้ยวๆ fruity fruity น้อยกว่าซีรีส์นี้ แล้วก็กลิ่นอยู่ติดทนกว่า พอทาแล้วกลิ่นออกจากผิวแรงกว่าเนาะ ส่วนกลิ่นตัวนี้ใครเคยใช้นั่นไหมแอคแอคอะแอคตัวนี้กลิ่นมันจะเหมือนแบบว่ากลิ่นแมนกว่าเว้ยสีดำอะแมนกว่าสีเขียวอันนี้เหมือนกลิ่นดอกไม้กลิ่นกุหลาบใช่ปะส่วนอันเนี้ยกลิ่นมันคล้ายๆแอคมีกลิ่น icy icy cool cool ผสมกับกลิ่นดอกไม้บางประการ อืม จากที่ดมบอกไม่ถูก อ่ะสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อลองโลชั่นน้ำหอมนี้เราก็แนะนำใช้แล้วค่อนข้างโอเค ถ้าถามว่าให้เลือกซื้อระหว่างซีรีส์ไหน ไม่ใช่อันนี้ไม่ดีนะ แต่โดยรวมชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าหนึ่งกลิ่นติดทนระยะเวลายาวนานกว่า แล้วก็กลิ่นมันฟุ้งหอมกว่าเนาะ อันนี้ราคาพอๆกัน ก็เลยเชียร์ซื้ออันนี้มากกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าอันนี้มันไม่ดีนะ แต่โดยรวมก็อย่างที่บอกไป ขอบคุณมากไปแล้ว บ๊ายบาย